สวัสดีตอนเช้าทุกท่านค่ะ คลิปนี้พามาเช็คพยากรณ์อากาศประจำวันพุธที่ 22 มิถุนายน 2565 วันนี้มีพื้นที่สีเหลืองเนาะ พื้นที่เสี่ยงภัยฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่และมีฝนตกหนักรวมทั้งมีลมกระโชกแรงบางแห่งเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและลมกระโชกแรงไว้ด้วยส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนโดยมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวระมัดระวังในการเดินเรือโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะเรามาเช็คพื้นที่สีเหลืองกันเลยสำหรับวันนี้พื้นที่สีเหลืองเสี่ยงภัยฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงมีกาญจนบุรีราชบุรีอุทัยธานีชัยนาทนครสวรรค์สุพรรณบุรีลพบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดระนองพังงากระบี่ตรังและสตูลค่ะสำหรับภาคอื่นๆจังหวัดที่มีลุ้นฝนในวันนี้ดังต่อไปนี้เนาะ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่เน้นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักกับลมกระโชกแรงบางแห่งเน้นนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีชัยนาทลพบุรีและสระบุรีรวมถึงราชบุรีด้วยค่ะกรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งเน้นหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมอุดรธานีชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งและมีลมกระโชกแรงด้วยนะคะเน้นนครนายกปราจีนบุรี โอเคฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่เน้นเพชรบุรีสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักเน้นระนองพังงากระบี่ตรังและสตูลคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย